สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม BleachBraveSouls วันนี้เราจะมารีวิวคุโรซากิ อิจิโกะเนาะร่างพันปีล่าสุดเนาะโดยร่างนี้เนี่ยเขาจะเป็นสังกัดยมทูตแล้วก็เป็นสังหารหน่วยศูนย์
やるしかなさそうだな。
plus เนาะ ร่างนี้เนี่ยเขาจะเป็นสายโจมตีปกติเนาะลิงก์เขาก็จะเป็นในเรื่องของเพิ่ม damage ตีปกติ สี่สิบสองเปอร์เซ็นต์อันนี้รวม attribute T ที่เราอัพไว้เนาะถ้าจำไม่ผิดสูงสุดมันจะอยู่ที่ สี่สิบ เนาะก็ถือว่าสูงมากๆเลยเนาะตอนนี้น่าจะสูงสุดในเกมแล้วด้วยเนาะ แล้วก็ตัวของเขาเนี่ยได้เรื่องของ อี เอ็กซ์ ability เนาะก็คือถ้าเราเอาตัวของโกะเนี่ยไปใส่ไว้ที่ช่องแรกของตัวละครอื่นๆเนาะก็เขาจะมีเพิ่มเติมก็คือได้ทีมปาร์ตี้เนาะถ้าทำมอนติดสถานะผิดปกติได้เนี่ยเขาจะมีเพิ่ม damage ทั้งหมดให้ สิบสองเปอร์เซ็นต์ที่ หนึ่งทับห้า เนาะถ้าเกิดเรามีเขาถึง ห้าทับห้า เนี่ยก็จะสูงสุดอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เนาะก็ถือว่าเป็นลิงก์ที่ดีมากๆเนาะในช่องแรกคือเอาไว้ ซับได้ด้วยเนาะให้กับตัว main ในการตี weak อื่นๆได้ แล้วก็ในส่วนของคัมภีร์เนาะก็ถ้าเกิดเราจะเอาเขามาเป็นลิงก์ด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็ใส่เป็น เอ ที เค ไปเลยก็ได้เนาะส่วนถ้าเกิดเราอาจจะเน้นเขาเอามาช่วย damage เป็นหลักเนี่ยมากกว่าลิงก์ก็ใส่ไป critical ก็ได้ อันนี้เราน่าจะเลือก เอ ที เค ไว้เนาะเพราะเราคงไม่ค่อยได้ เราเน้นเอามาลิงก์ได้ด้วยเนาะเราก็จะอัพแบบอาจจะอัพคัมภีร์ไว้อะไรอย่างเงี้ยเนาะแต่อันนี้เรายังไม่อัพละกันเพราะเดี๋ยวไปลงแค่ พี วี อี ก็ อัพไปแค่เวลหนึ่งพอเนาะสำหรับ เอ ที เค ส่วนในเรื่องของตัว skill ต่างๆเนาะเขาจะมีท่า buff อยู่ใน skill หนึ่งกับ skill สามเนาะแล้วก็ใน skill สองแล้วก็ตีปกติเนี่ยจะมีเรื่องของทำให้ติดแผลฉกรรจ์ได้เนาะมีโอกาสติดได้แล้วก็ไม้ตายติดได้เลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สถานะของเขาเนี่ยมันจะเป็นสถานะ plus เนาะก็คือติดทับได้เลย แล้วก็ในส่วนของ passive เนี่ยจะมีเพิ่มจำนวนหลบฉุกเฉินให้สองครั้งเนาะเพิ่มขอบเขตของการโจมตีปกติ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ มีโอกาสหลบหลีก damage จากมอนที่เป็นยมทูตได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็มีโอกาสที่มอนตีมาแล้วโกะอาจจะโดน damage ไม่โดนได้ ห้าสิบ ห้าสิบ เนาะ แล้วก็จะมีเรื่องเพิ่ม damage ตีปกติเนี่ย หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ อันนี้ก็จะรวมตัวของลิงก์เนาะแล้วก็ตัว attribute T ที่เราอัพไว้มันก็เลยจะบวกกันเป็นประมาณนี้ แล้วก็จะมีเรื่องของลด cooldown ด้วยเนาะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ก็ช่วยได้ตรงที่ว่าเขามีเรื่องของ buff เนาะก็ทำให้ buff เขาวนได้ไวขึ้น แล้วก็การน้ำแข็ง สองร้อยเปอร์เซ็นต์ มีเพิ่มฮิตของการโจมตีปกติเนี่ยบวกสามเนาะคือแรงมากๆไม่ว่าจะเอาไปลงดัน พี วี อี หรือเอาไปตีกิลอะไรเงี้ยก็ถือว่า ดีมากๆเนาะ damage ถือว่าเยอะเลย มีเพิ่มอัตราการติดสถานะให้กับยมทูตเนี่ยติดได้ง่ายขึ้นด้วยเนาะแล้วก็มีเรื่องของทีมปาร์ตี้เพิ่ม damage ไม้ตาย ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ทีมปาร์ตี้ถ้าเกิดทำมอนติดสถานะผิดปกติได้เนี่ยเขาจะมีเพิ่ม damage ทั้งหมดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งอันนี้เนี่ยมันจะไม่ได้รวมกับตัวของ อี เอ็กซ์ ability เขาเนาะก็ แยกกันถ้าเอามารวมกันตัวเขาเนี่ยที่หนึ่งในห้าก็จะได้ประมาณ สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เนาะ แล้วก็ตัวเขาเองเนี่ยถ้าทำมอนติดสถานะผิดปกติที่เป็นแผลฉกรรจ์ได้เนี่ยเขาจะเพิ่ม damage ทั้งหมด หกสิบเปอร์เซ็นต์ ด้วยเนาะ แล้วก็ buff ของเขาเนี่ยก็ buff ได้นานขึ้นด้วยทั้ง skill หนึ่งทั้งสามเลยเนาะก็คือ buff ได้ยาวนาน แล้วก็เป็น super buff ด้วย มี super armor เนาะตีทะลุกาดได้ตีทะลุเกราะสีฟ้าได้ด้วย ก็เป็นตัว sup กิลตัวหนึ่งแล้วก็จริงๆเอามาพวกแบบปล่อย auto ลงดันอะไรเงี้ยก็ถือว่าดูดีเนาะเพราะว่าเขาก็ถือว่าแรงแล้วก็เป็นตัวตีไกลด้วย ถัดมาเนาะในส่วนของประดับเนาะประดับเนี่ยถ้าลงพวก พี วี อี เนี่ยก็ที่แนะนำเนาะก็ลูกบอลตีมุดดิน เพราะว่าจะได้ไม่ต้องแบบเวลาปล่อย auto หรืออะไรเงี้ยมันก็จะได้สะดวกเนาะ แล้วก็ใส่แบบกระต่ายทองก็ได้เนาะกระต่ายปกติเหยื่อล่อฮันโล่เนาะ เหยื่อล่อนกก็อันนี้หน้าตาเม็ดขาวๆหรือจะเป็นกระต่ายไม่มีกระต่ายทองก็ใส่กระต่ายธรรมดาก็ได้เนาะ หรือว่าถ้าเกิดก็มีของก็คือของยมทูตเนาะก็คือเป็นดาบไม้เนาะเพิ่ม damage ตีปกติอะไรเงี้ยก็ได้เหมือนกัน ถ้าเอาไปตีกิวก็อาจจะใส่เป็นผ้าคาดเนาะที่บอกว่าได้เรื่องของเพิ่มเพิ่มคุณสมบัติผู้สังหารเนาะหรือจะเป็นเพิ่ม damage ตีสีฟ้าก็ได้เนาะที่เป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นกระสอบทรายเนาะ ก็สามารถใส่อันนั้นได้เหมือนกัน เดี๋ยวนี้เราใส่จะเป็น ลูกบอลตีมุดดินเนาะกระต่ายธรรมดาแล้วก็จะเป็นเหยื่อล่อนโล่ไป ถัดมาเนาะในส่วนของลิงก์ลิงก์เนี่ยถ้าลิงก์แบบดีๆเลยเนาะก็อย่างตัวของแบมอะไรเงี้ยก็ดีมากๆเนาะใส่ช่องแรกเนี่ยได้ทั้งเพิ่ม damage ตีปกติสามสิบเจ็ดแล้วมีเพิ่ม damage ตีปกติตรง อี เอ็กซ์ อีกสิบแปดด้วยเนาะก็ดีมากๆต้องใส่ไปช่องแรกเนาะถ้าจะใส่ ถ้าไม่มีก็พวกแบบเพิ่ม damage ตีปกติไปเลยก็ได้เน้นๆเนาะคือตัวเขาเนี่ยเป็นตัวตีไกลอยู่แล้วเนาะก็เลยไม่ค่อยต้องห่วงว่าแบบจะตายง่ายขนาดนั้น เพราะว่าถ้า ไปออตรง auto อะไรเงี้ยไงเขาตีไกลโอกาสที่มอนจะตีโดนเขามันก็ไม่ค่อยเยอะเนาะ แต่เดี๋ยวนี้เราก็ใส่แค่เพิ่ม damage ตีปกติธรรมดาเลยแล้วกันเนาะแบบสามสิบเจ็ดสามสิบ เปอร์เซ็นต์อะไรพวกนี้สามสองเนาะถ้าเราอัพ attribute ไว้ อันนี้ซับใส่แค่นี้เลยเนาะเดี๋ยวเราไปลองลงดันน้ำหอมกัน อ่ะเดี๋ยวเรามาลองลงดันน้ำหอมกันเนาะน้ำหอมใหญ่ ซึ่งเราก็ไม่เอาเพื่อนไปเนาะแล้วก็เขาไม่ได้เป็นผู้สังหารเนาะ อ่ะเดี๋ยวมาลองดูว่า gameplay เป็นไงบ้าง
やるしかなさそうだな。
เดี๋ยวมาลอง ตีเคลียร์มอน แต่ auto ก็อาจจะมีข้อเสียนิดหน่อยเนาะเรื่องว่า ถ้าเจอพวกบ่ออะไรเงี้ยบางทีมันก็อาจจะเขาไม่ได้กันสถานะเนาะมันก็เลยอาจจะมีบ้างที่แบบบางบ่อเขาไม่กัน แต่พวกบ่อพิษบ่ออะไรเงี้ยไม่ค่อยเป็นไรเท่าไหร่ถ้าเป็นพวกบ่อที่แบบเป็นไฟช็อตอะไรเงี้ยอาจจะลำบากหน่อย ก็ตีปกติเนาะ เราว่าเขาค่อนข้างถือว่าออก โจมตีหนึ่งสองสามเนี่ยไวสี่อาจจะช้านิดหน่อยเนาะเป็นจังหวะสุดท้ายส่วนใหญ่มันก็จะไม่ค่อยเร็วอยู่ละ ก็ถือว่าเร็วความกว้างก็ พอสมควรเนาะจังหวะสี่จะกว้างที่สุดเนาะดูจากแอนิเมชันแล้ว ความไกลเนี่ยก็ประมาณนึงเนาะคือมันก็ไปได้ถึงเกือบสุดเนาะคือเราอยู่สุดจอฝั่งตรงตรงนี้เนาะก็ไปถึงแบบประมาณแบบถึงบ่ออยู่เหมือนกัน ส่วน skill หนึ่ง
ふざけてんじゃねえぞ。
skill หนึ่งเนี่ยเป็นด้านหน้าเนาะแบบกว้าง แต่ว่าไม่ได้กว้างมากอะไรเนาะแล้วก็ไม่ไกล แล้วก็เป็น buff เนาะก็จะเป็นออร่าขึ้นมา ส่วน skill สอง
捕まえたぜ。
skill สองเนี่ยรู้สึกจะเป็นรวบเนาะแล้วก็มีทำ damage อีกรอบหนึ่ง ก็ไม่ได้เป็นผลักมอนนะรู้สึก แล้วก็ skill สาม skill สามเนี่ยจะไม่ใช่ทั้งจอเนาะมันจะเป็นแค่รอบตัวแบบกว้างๆเกือบเต็มจอเท่านั้นเอง ก็ประมาณนั้น ตัว gameplay ก็ไม่ได้มีอะไรมากเนาะตีปกติก็ถือว่าไวอยู่ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าตอนเอาไปตีกิลคือมันเป็น auto เนี่ยมันก็อาจจะไปช้าจังหวะสี่เนาะแต่ถ้าเราเล่นเองอะไรเงี้ยเราก็หนึ่งสองสามพอสี่เราไม่เอาก็ได้ มันจะได้ไม่ไม่ช้า แค่สามก็ก็พอก็ได้ เนี่ยเขาก็ตีแรงมากๆอยู่แล้วเนาะได้ฮิตตีปกติบวกสามนี่แบบสุดๆเนี่ย
捕まえた。
skill สองมันจะเหมือนรวบแต่ว่าไม่ได้ผลักเนาะก็ถือว่าค่อนข้างโอเค เป็นตัว sup ที่แบบไม่ได้มาขัดอะไรแบบทำให้มอนมันกระเด็นอะไรเงี้ยพอพักหลังตัวตีปกติก็ถ้าเกิดแบบมันเป็น skill ผลักอะไรเงี้ยมันก็จะค่อนข้างวุ่นวายนิดนึงแล้วสถานะเขาก็ดีด้วยเนาะเพราะว่ามันเป็นแผลฉกรรจ์มันก็ช่วย burn เลือดได้เวลาเอาไปตีกิวอะไรเงี้ยเขาก็ถือว่าแบบเนี่ยไปคือฟาดฟาดประมาณทีนึงมอนก็ตายแล้ว ถือว่าแรงมากแบบเดียวเจอบอสนะดู ulti เนาะไม่มี damage อะไรใส่กระต่ายมาอ่ะก็ประมาณนี้สำหรับ ulti ไม่มีอะไรมากเนาะคือความแรงไม่มี ตัวสายโจมตีปกติ ulti มันก็
今度こそ聞かせてもらうぜ。
ไม่ค่อยมี damage ขนาดนั้นหรอกอ่ะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเปรียบเทียบเนาะในส่วนของเปรียบเทียบเนาะเราจะมาดูกันในส่วนของที่เป็นสังหารหน่วยศูนย์ตีสีฟ้าหรือว่าตีระยะไกลเนาะซึ่งตัวของโกะเนี่ยเขาเป็นตัวละครที่มี buff เนาะแล้วก็เป็นตัวสายโจมตีปกติตัวแรกเลย เพราะว่าตัวอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นจิรุจิก็จะไม่มีเรื่องของ buff เนาะจะไปได้เป็นโล่กับ heal แทน ตัวของอีคาคุก็จะเป็น debuff เนาะก็เลยไม่ค่อยมีตัวละครที่แบบได้ buff ตรงๆเท่าไหร่ก็เป็นตัวแรกเลยสำหรับโกะก็เลยดีมากๆเนาะแล้วก็เขาเนี่ยเอามาตีกิลได้แบบดีด้วย เพราะว่าได้ฮิตตีปกติบวกสามรวมถึงมี buff ใน skill หนึ่งแล้วก็ skill สามด้วยเนาะก็เลยค่อนข้างเป็นตัวละครหนึ่งที่ดีมากๆในตอนนี้ในการเอามา sup กิลหน่วยศูนย์เพราะว่านอกจากจะช่วยเรื่องของ buff แล้ว แล้วก็มีเรื่องของอาบิทีมปาร์ตี้ด้วยในตัวเขาเองเนาะก็เลยดีมากๆเลย แล้วก็ในการเอาไปลงดันอื่นๆจริงๆเนี่ยสำหรับตัวอย่างโกะเนี่ยก็คือ auto ได้ชิวๆเนาะยกเว้นแค่อาจจะมีเรื่องของบ่อบางบ่อที่อาจจะไม่ค่อยดีกับเขาเท่าไหร่แต่ว่าก็ถือว่าลงได้ ส่วนสังเวียนเนี่ยจริงๆเราก็มีไปลองมาบ้างแล้วเนาะสังเวียนเนี่ยถือว่าก็เป็นตัวหนึ่งที่ค่อนข้างดูดีเนาะเพราะว่าเขาก็ตีได้ค่อนข้างแรงก็เลยแบบ เวลาเจอบอสอีกฝั่งหนึ่งอะไรเงี้ยก็ถ้าไม่ได้เป็น rank สูงมากเนาะเขาก็ฟาดทีสองทีก็ค่อนข้างตายได้แหละก็ถือว่าแรงอยู่ แล้วก็สำหรับโกเองเนี่ยในการเอามาตีกิลเนี่ยหน่วยศูนย์ไกลเนาะก็สังเกตได้เลยว่าตัวละครเนี่ยสายโจมตีปกติเนี่ยมันก็ถือว่ายังค่อนข้างน้อยมากๆเนาะ ก็มีอยู่ไม่กี่ตัวละครเนี่ยแค่ประมาณสองตัวเองมั้งที่เป็นสายโจมตีปกตินอกจากโกะเนาะก็จะมีแค่ตัวจิรุจิกับตัวอิคาคุนอกนั้นเนี่ยจะเป็นสาย skill ทั้งหมดเลยเนาะก็เลยค่อนข้างถือว่าเป็นตัวหนึ่งที่ ค่อนข้างจำเป็นในการเอามาใช้ตีกิลเนาะสำหรับหน่วยศูนย์ไกลเพราะตัวละครน้อยมากแล้วก็เขาเป็นตัวที่มี buff ด้วยก็เลยค่อนข้างดีเพราะว่าตัวอื่นเนี่ยไม่มี buff เนาะตัวโกะเลยค่อนดูดีมากๆในการเอามาใช้เป็นตัว sup กิลหน่วยศูนย์ไกล อ่ะถัดมาเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันในส่วนของโบนัสเนาะโบนัสจริงๆก็หลักๆเนาะสำหรับตัวโกะเนี่ย ถ้าเราจะเอาไปเป็นลิงก์ด้วยเนี่ยเราก็เลือก เอ ที เค ไปเลยก็ได้เนาะหรือว่าเราอาจจะเราเลือกคัมภีร์เป็น เอ ที เค ไปแล้วเราก็มาเลือก Critical ในนี้แทนก็ได้เหมือนกันเนาะหรือว่าจะเลือกตามสถานะผิดปกติของตัวโกะก็ได้ก็คือเขาเป็นแผลฉกรรจ์มันได้เปอร์เซ็นต์เยอะเนาะ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตัวเขาเนี่ยมันเป็นสถานะ plus ด้วยเนาะก็เลยเลือกได้สำหรับตัวของติดแผลฉกรรจ์เพราะมันได้ถึง สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือสูงมากๆเนาะแล้วตัวเขาเองก็มีอยู่แล้วเราก็เลือกอันนี้ก็ได้ หรือจะเลือกเลือดเต็มเลือดเต็มเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะมากแต่ว่าก็พอเลือกได้เนาะแต่อย่างเราเองเราก็คงเลือกเป็นแบบ เอ ที เค กับติดแผลฉกรรจ์ไป เอ ที เค ก็เลือกไปเผื่อว่าเอาไปลิงก์ได้ด้วยเนาะแบบให้นานาโอะอะไรเงี้ยก็ถือว่าเป็นลิงก์ที่ดีสำหรับนานาโอะเหมือนกันเนาะเพราะว่าเขาได้ทีมปาร์ตี้ทำให้แบบเวลาเราเอานานาโอะไปใช้ใน week อื่นๆที่แบบ นานาโอะไปช่วยแบบได้เรื่องของ field effect อะไรเงี้ยโตโกะมันก็ มีทีมปาร์ตี้ที่แบบไป sup ตัว main ใน week อื่นๆได้ด้วยก็เลยค่อนข้างดีเนาะ แล้วก็เดี๋ยวอัพคัมภีร์ทิ้งไว้สัก คือยังไม่ได้ลองตีกิลแต่รู้สึกว่าน่าจะแรงมากๆตัวหนึ่งเพราะว่าได้ฮิตตีปกติบวกสามเนาะแล้วยังมีเรื่องทีมปาร์ตี้ช่วยแบบตัว main เราได้ดีมากๆสำหรับโกร่างนี้คือเป็นตัวสายโจมตีปกติที่เก่งเนาะแรงแล้วก็เป็นตัว sup ที่แบบมีทั้ง buff มีอะไรเงี้ยคือดีมากๆมีทีมปาร์ตี้ด้วยแล้วก็ เรื่องของลิงก์ก็ดีมากๆเนาะ เรียกได้ว่าเป็นร่างที่เก่งเนาะถึงจะเป็นสายโจมตีปกติก็ตาม อ่ะก็สำหรับโกร่างนี้เนาะก็เป็นร่างที่เก่งมากๆแล้วก็ถือว่าดีด้วยเพราะว่าเขาเป็นสังหารหน่วยศูนย์ไกลที่แบบในการเอาไปตีกิวอะไรเงี้ยมันเป็นตัวช่วยที่ดีมากๆเนาะในปัจจุบันเพราะว่ากิวเนี่ยในตอนนี้เนี่ยถ้าเราไม่มีสายโจมตีปกติมาช่วยตัว main เนี่ยต่อให้ตัว main เราจะแบบ เป็นตัว meta แค่ไหนมันก็อาจจะไม่พอจบกิล Nightmare ในปัจจุบันขนาดนั้นเนาะ ยกเว้นว่าตัวนั้นมีคัมภีร์แบบสี่ทับห้า ห้าทับห้าไปเลยอะไรเงี้ยก็อันนั้นได้อยู่แต่ถ้าแบบคัมภีร์เดียวอย่างเช่นเราอาจจะมีโกะร่าง Hollow เมื่อกี้เนาะ แล้วก็ เราไม่มีโกะตัวเนี้ย ถามว่าปัจจุบันกิลมันจบได้ไหมมันก็อาจจะพอไหวอยู่แต่ว่ามันอาจจะต้องรีเยอะหรือว่า อาจจะต้องลุ้นว่ารอบไหนเราเคลียร์มอนดีหรืออะไรเงี้ยเนาะมันก็จะลุ้นเยอะหน่อย แต่ถ้ามีโกะร่างนี้มาช่วยเนี่ยก็จะช่วย damage ได้อย่างเช่นแบบ extra wave เนี้ยโกะมันก็อาจจะช่วย burn เลือดบอสได้ดีเพราะว่าได้สถานะแพ้ฉกรรจ์มาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยค่อนข้างเป็นตัวหนึ่งที่เรียกได้ว่าดีมากๆเนาะก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับโกะร่างดาบคู่เนาะมันจริงๆมันก็เหมือนเป็นร่างรีเมคเนาะเพราะว่าเคยมีร่างเก่ามาก่อนหน้านี้แหละแต่มันก็นานมากๆแล้วเนาะก็เป็นสายโจมตีปกติเหมือนกันรีเมคมาก็เป็นสายตีปกติที่เก่งมากๆ ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ แล้วก็ฝากคอมเมนต์มาพูดคุยกันเข้ามาได้วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนละบาย